ขึ้นไปหน่อย สวัสดีครับ พบการรายงานสดนะครับ ฟุตบอลคู่เอกของวันนี้นะครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดพบกับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ ช่องบอลไทยใครว่าหมูนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามของเราด้วยนะครับ เมื่อวานก็มีคลิปของทางเทโร พบกับชลบุรีมันมาก แล้วก็มีบทสัมภาษณ์หลังเกมนะครับ ลองไปติดตามดู คลิปย้อนหลังกันนะครับ ช่วยกันสนับสนุนช่องนะครับ จะได้เติบโตไปด้วยกัน แล้วเราจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆ มาให้กับพวกเราได้ชมกันนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์ลักษณะนี้มันจะค่อนข้างเหนื่อยมากก็คือการไปสัมภาษณ์นักฟุตบอล หรือการที่ต้องไป survey ตามสนามนะครับ รายชื่อของ BG ก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไล่รายชื่อให้แล้วกันนะครับ วันนี้ BG โอ้โห มีแต่ตัวไทยทั้งนั้นเลยนะครับ มี ตัวนอกตัวเดียวนะครับ ตัวไทยก็วันนี้นะครับ ผู้รักษาประตูครับใช้กรพัฒน์นารีจันทร์นะครับ ตัวนอกก็มีตัวเดียวครับ เป็นอีฟานฟันดี้นะครับ จักรพันธ์ไพศวรรณสลาวุธนะครับ สันติภาพ จันงอกนะครับ ยอดรักนำเมืองรักสารัตอยู่เย็น ชัดมงคลทองคีรี ศิโรจน์ปฐมพล แล้วก็ธีรศิลป์แดงดาวนะครับ วันนี้พี่ใหญ่ลง นะครับ เป็นนำน้องๆลงนะครับ ส่วนเชียงรายนะครับ ประกอบไปด้วยอภิรักษ์โอวงศ์ครับวสันต์ ผมแสนนะครับ บินเนอร์นิเกตครับ พิธิวัฒน์ฟิลิปเป้ บิลโรซิมาศิวกรเตียตระกูล สมคิด นะครับ จอนาตา แล้วก็สุยาสิงห์มุย แล้วก็ชินภัทรลีออกนะครับ ก็ มีการปรับนิดหน่อยนะครับ ประมาณ 3 ตำแหน่ง 2-3 ตำแหน่งนะครับ แต่จริงๆก็คือเป็นชุดใหญ่ของทาง เชียงรายอยู่แล้วนะครับ เพราะเชียงรายนี่ rotation นักเตะ ค่อนข้างดีนะครับ วันนี้ก็ เป็น โอกาสที่ดีของทางเชียงรายเลยแหละ เพราะว่าตัวหลักๆของทาง BG เนี่ย ต่างชาติไม่ได้ลงเลยนะครับ คิดว่า วันนี้น่าจะสนุกครับ ในจอก็ นักเตะก็เริ่มเดินออกมาเตรียมตัวที่จะลง ทำการแข่งขันแล้วนะครับ คอมเมนต์พูดคุยก็ส่งมาได้นะครับเดี๋ยวเรา มีจังหวะว่างเดี๋ยวเราจะอ่านคอมเมนต์นะครับ ตอนนี้ก็เกมในสนามก็กำลังจะเริ่มคิกออฟก็ 18 นาฬิกานะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมีอีก3คู่นะครับ คู่ที่เริ่มพร้อมกับทาง BG นะครับ ก็คือเป็นแบงคอกพบประจวบนะครับ 6 โมงนะครับส่วน 1 ทุ่มนะครับขอนแก่นพบ นครราชสีมามาได้4แล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจ่าฝูงพบกับสมุทรปราการซิตี้นะครับจะมาดูว่าวันนี้สมุทรปราการ จะ <laughs> เขาเรียก after shock เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพราะแมตช์ที่แล้วแพ้ เชียงใหม่มาก็ค่อนข้าง หวั่นไหวกันนะครับทีมแต่ว่าก็คิดว่าน้องๆก็น่าจะตั้งสติแล้วกลับมานะครับแต่ขอให้มีแต้มออกจากบุรีรัมย์มาได้นี่ซึ่งวันนี้นะครับไปใช้เขากระโดงสเตเดียมนะครับ ไม่ได้ใช้ ธันเดอร์โดมนะครับ ขออภัยผมพูดผิดช้างนะครับธันเดอร์โดมมันของเมืองทอง นะครับ ภาพตัดมาก็นักเตะก็เตรียมตัวลงครับ คราวนี้ชุดของทาง เชียงรายยูไนเต็ดเสื้อสวยสีขาวนะครับมาในฟอร์มสีขาวตัวหนังสือสีทองประกาย สวยงามมากนะครับใครยังไม่มีก็ ไปหาซื้อกันนะครับ จะได้ เชียร์กันเสื้อผ้าสวยๆมีไว้ใส่นะครับ ส่วน BG ก็ชุดเดิมนะครับเป็นชุดสีฟ้านะครับ ภาพตัดเป็นมุมกว้างก็ โอ้สงสัยฝนมาแน่ๆ นะครับ เพราะว่าดูเมฆครึ้มมาเลย นะครับภาพจาก มุม ของสนาม เมฆฝนก็มาก็เป็นช่วงฤดูกาลนะครับฤดูกาลหน้าฝนแล้วก็มีพายุเข้าด้วย นะครับ ฟุตบอลก็อาจจะติดขัดกันนิดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วผมคิดว่า น่าจะสนุกนะครับเกมนี้เพราะว่า เชียงรายก็มีความมั่นใจนะครับหลังจาก2เทปที่แล้วเราได้คุยกับบิ๊กฮันนะครับก็มีความมั่นใจก็ตอนนี้นักเตะก็เดินลงสนามแล้วนะครับนำโดยพิธีวัฒน์สุจิตธรรมกุลแล้วก็ธีรศิลป์แดงดา มาดามไฮก็ ส่งนักเตะลงสนามครับเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ เหมือน นะครับ ก็เข้าแถวตาม ธรรมเนียมปฏิบัตินะครับแล้วก็เดี๋ยวเรารอร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ เดี๋ยวเราชมไปพร้อมๆกันนะครับ ผมจะรายงานสดให้ทุกท่านทราบนะครับ วันนี้จริงๆแล้วเนี่ย BG ก็ ดูแล้วค่อนข้าง ถ้าเป็นนักเตะไทยก็ถือว่าฟูลนะครับ เพราะว่าหลายคนก็ ผมว่ามันก็เป็นระดับทีมชาติกันทั้งนั้นแหละ นะครับ ก็เป็นโอกาสอันดีที่จะได้ให้นักเตะไทยได้โชว์ฟอร์มโชว์ความสามารถ ที่มากขึ้นนะครับเพื่อที่จะ อาจจะได้ติดไปซูซูกิคัพ นะครับ ซึ่งจะเตะภายในเดือน2เดือนนี้แล้วนะครับ เชียงรายนะครับตัวก็ มีโอกาสที่จะไป ซูซูกิคัพก็หลายคน ครับ เมื่อวานก็ได้ไปนั่งเจอจังหวะได้คุยกับ เซอร์เด็ดนะครับเมื่อวานเซอร์เด็ดมิลาผู้ช่วยมาโนโพกิ้งนะครับตามที่เขาแต่งตั้งมาของทีมชาติ ก็ ไป ซุ่มดูนักเตะของทางเทโรกับทางชลบุรีนะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าไปดูใครก็ไปดูว่าใครที่จะพอมี ฟอร์มที่สวยงามแล้วก็ดูเล่นหน้าเอาไปติดทีมชาติ นะครับ ก็เอาไป อาจจะเอาไปติดทีมชาตินะครับ เพื่อที่จะ แข่งในซูซูกิคัพนะครับ ตอนนี้พิธีการก็ กำลังจะเสร็จสิ้นนะครับ ผังการเล่นวันนี้ของ BG จะเป็นระบบ 3-4-3 นะครับ คู่ ตัวชุดหน้าก็เป็นสีโรจน์ธีรศิลป์แล้วก็ปฐมพลนะครับตัวกลางเป็นสันติภาพฉัตรมงคลสารัตน์แล้วก็ยอดรักในเมืองละส่วนตัวหลังนะครับเป็นอีฟานจักรพันธ์และสลาวุธ นะครับ ส่วนของทางสิงห์เชียงรายเป็นระบบ 4-3-3 นะครับอภิรักษ์วรวงศ์หลังนะครับวสันต์ชินภัทรบินเนอร์สุริยากลางเป็นจอนาตาศิวกรพิธิวัฒน์หน้าใช้3ตัวนะครับสมคิดบิลโรซิมาและฟิลิปเป้นะครับ เป็นระบบ 4-3-3 เป็นตัวถนัดของทางเชียงราย ก็เป็นการเลือกแดนเสี่ยงแดนกันอยู่นะครับ กัปตันทีมทั้งสองคนก็คือธีรศิลป์กับพิธิวัฒน์ก็มาเลือกแดนกัน นะครับตอนนี้ก็ได้คุยกับกรรมการกำลัง พูดคุยกันอยู่นะครับ สำหรับผลบอลคู่อื่นๆนะครับเดี๋ยวรอจะมีจังหวะว่างเดี๋ยวเราจะรายงานไปด้วยนะครับ กล้องตัดมาที่โค้ชวิสมานะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ ของทาง BG ปทุม กล้องตัดมาที่เปเรล่านะครับเอเมอร์สันนะครับ โค้ชของทางสิงห์เชียงราย ก็หวังว่าฝนคงจะตกช้าที่สุดนะครับเพื่อให้ได้อรรถรสในการเล่นเกม นะครับ สำหรับ เชียงรายวันนี้นะครับถ้าชนะก็ ขึ้นจ่าฝูง นะครับ BG ก็ แข่งน้อยกว่าเขาอยู่เพราะว่าไปติดแข่งแชมเปี้ยนลีกนะครับ น่าจะรู้สึกวันพุธหน้าจะเจอกับทางเมืองทองนะครับเป็นเกมตกค้าง นะครับ อย่าลืมนะครับใครเข้ามาชมยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องก็ช่วยกันกดนะครับแชร์กันให้เยอะๆนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะครับผลิตผลงานดีๆออกมาให้กับพวกเรานะครับ เพราะว่างานที่เราทำนี่เป็นงานที่เราทำด้วยใจรักจริงๆนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าโดยรวมแล้วฟอร์มของสิงห์เชียงรายก็กำลังอยู่ในช่วงที่แบบกำลังได้ใจเพราะว่า ชนะชลบุรีในบ้านมาเลยส่วน BG นี่ก็ เป็นแมตช์แรกหลังจากการ ผ่านการเก็บตัว ที่ภูเก็ตมานะครับเป็น ครับ เกมกำลังจะเริ่มนะครับ มาดูซิว่าวันนี้ใครจะเป็นฝ่ายกำชัยไปนะครับแล้วก็มาลุ้นกันว่าบิลโรซิมาจะยิงและขึ้นนำดาวซัลโวเพราะตอนนี้ตามเดวิดมูริโลของทางชลบุรีอยู่1ลูกก็คือยิงได้6ประตู นะครับเมื่อวานก็มูริโลก็ไม่ได้ยิงก็ยังอยู่7ประตูเหมือนเดิม ครับ สีหน้านักเตะก็ดูแล้ว ไม่เครียดกันนะครับ อยากให้เกมออกมาสนุกก็คือเล่นเกมบุกกัน นะครับ จะได้อรรถรสของการพากย์แล้วก็ผู้ชมด้วยแล้วผู้ฟังก็ฟังตาม กันไปนะครับ ก็รอกรรมการให้สัญญาณเริ่มนะครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดพบกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ เกมเริ่มนะครับ ทางฝ่ายสิงห์เชียงรายได้บอล เตะออกไป ครับ สิงห์เชียงรายบุกจาก ขวาไปซ้ายนะครับส่วน ทาง BG ปทุมก็ ซ้ายไปขวานะครับชินภัทรเตะออกไปนะครับ วันนี้ดูแล้วเนี่ย สีหน้าสีตานักเตะน่าจะมุ่งมั่นน่าดูนะครับ บีจีปทุม ได้บอล ส่งออกไปนะครับ สีโรจน์เปิดเข้ากลางมา ปฐมพลกระดกบอลแม่ยังติดกองหลัง ของทางสิงห์เชียงรายมากันเร็วมากนะครับสันติภาพได้บอลเปิดกลับเข้าไป แม่เกือบโหม่งได้โอ้บอลออกไปทาง ด้านหนึ่งนะครับบอลออก ทางบีจีได้บอลได้ทุ่ม กลับมา สารัชอยู่เย็น บอลกลับมาที่ฟันฟันดี้ ส่งกลับให้กรพัฒน์เตะตรงกลับมา กลางสนาม ได้ฟาวล์ ปฐมพลไปทำฟาวล์สมคิดชื่นตัน ลูกเปิดกลับมาครับ ฟิลิปเป้ได้บอล ชินภัทรส่งเข้ากลาง จอนาต้าส่งออก ดูบอลก็ออกไปในแนวบุกกันนะครับวสันต์ ทางบีจีตัดบอลได้นะครับโยนโด่งกลับมา แม่สีโรดกวดไม่ทันนะครับอภิรักษ์วรวงศ์วิ่งออกมาตัดนอกเขตโทษก่อนนะครับ อภิวักษ์ได้บอล นะครับ ผมกลับมา พิธิวัฒน์ ชินภัทร ฟิลิปเป้ได้บอลส่งคืนหลังแม่ออกไปก่อนนะครับ แม่เลี้ยงจนออกไปเลยครับ ฟิลิปเป้นี่ก็ยังไม่คงที่คงวานะครับ ถูกประกบหรือถูกกดดันมากๆออกอาการทุกทีเลย เชียงรายได้บอล ทุ่มเข้ามา จอนาต้าชินภัทร แม่ บีจีก็ไล่ตัด ตั้งแต่กลางสนามคือไม่ให้ทำเกมเข้าไปเลยนะครับ บอลเน้นไปทางการตัดบอลกลางสนามมากกว่า สิงห์เชียงรายทุ่มเข้ามาแม่บีจีตัดได้ครับ สันติภาพเปิดออกไปทางด้านซ้าย ยอดรักนะ ส่งกลับหลังครับตั้งบอลกันใหม่ ครับ จักรพันธ์ บอลก็เหมือนกับจะดูชั้นเชิงกันอยู่นะครับ เปิดออกมาแม่ออกหลังไปเลยนะครับ ลูกนี้ทางสิงห์เชียงรายได้เตะขึ้นมาจักรพันธ์ยกมือขอโทษขอโพยเพื่อนสีโรจน์กวดไม่ทันนะครับลูกนี้ ครับ บอลค่อนข้างจะทันกันนะครับเปิดขึ้นมา4 นาที นะครับ ก็ยังหนักไปทางตรงกลางสนามกันมากกว่า ครับ บีจีได้บอล ปฐมพล แม่โดนตัดบอลไปครับเชียงรายก็ลุม ทางบีจีได้บอลก็ลุมกันหลายๆคนนะ3 คน ครับ บอลเปิดมาฟิลิปเป้ โดนทำฟาวล์ อีฟานทำฟาวล์ฟิลิปเป้ ตั้งบอลขึ้นใหม่ ที่เขาพูดง่ายคือประกบ เอาตัวหลักๆก็ติดเลยถ้าว่าฟิลิปเป้นี่ถ้าพลิกบอลได้นี่ก็ค่อนข้างจะ อันตรายนะครับอีฟานก็ไม่ให้พลิกเลยก็ดึงเลยนะครับ บอลกลับมาอยู่ที่การครอบครองของทางสิงห์เชียงราย กลับไปที่เซนเตอร์นะครับเปิดเข้ามาชินภัทรแตะหลอก ของพิธิวัฒน์บังบอลแม่ บีจีเข้าประกบเร็วนะครับ เนี่ยอย่างบีจีแย่งบอลขึ้นไม่ได้ ธีรศิลป์ ฟาว ครับ ฉัตรมงคล โดนทำฟาว โอ้โหโดนแซนด์วิชในลูกนี้ เชียงรายก็ถอยนะครับ ไปตั้งรับแล้วก็ ทาง BG จะได้เปิดฟรีคิกเข้าไปนะครับเนี่ย จักรพันธ์ไพศวรรณเป็นคนเปิดฟรีคิก เรียกกำแพงหนึ่งตัวก็ฟิลิปเป้ก็มาเป็นกำแพงนะครับ จักรพันธ์เปิดเข้าไป แม่ได้หม่งด้วยครับแม่แต่บอลออก สราวุธได้หม่ง แต่บอลก็ออกหลังไปนะ แม่วิ่งมาเต็ม แต่ก็ยังห่างนะครับ ยังไม่ได้โฟกัสเข้าเป้า นี่ภาพตัดกลับมา ตอนนี้บอลก็หนักไปทางอยู่ที่กลางสนามกันนะครับ ก็ไม่ได้ ไปถึงผู้รักษาประตูส่วนมากก็คือจะส่งคืนหลังซะมากกว่า ครับ ภาพตัดกลับมาก็ ยังนิ่งอยู่นะครับ บอลก็หนักไปทางเล่นกันอยู่กลางสนาม นะครับ ไม่ได้แบบว่ามีความอันตรายใน หน้ากรอบเขตโทษของแต่ละฝ่ายเลยนะครับ ก็กองกลางตัดบอลได้แล้วของแต่ละฝ่ายก็ ส่งกลับหลังไป เริ่มเซตบอลกันใหม่บอลอยู่ที่ศิวกร ตีตระกูล ครับ ก็ดึงให้ผู้เล่นของทาง BG ปทุมขึ้นมานะครับ เปิดโด่งกลับไป BG ตัดได้ BG ก็เล่นเร็วครับ บอลมาอยู่ที่ ฉันมงคล ส่งมาที่สันติภาพสันติภาพเปิดออกด้านข้าง ให้สีโรจน์วิ่งทันไหม ทันไหมทันนะครับวิ่งตัดเข้าเขตโทษแม่ทาง BG วิ่งเข้าตัดได้ ปินเดอร์วิ่งเข้า โยนบอลออกข้างไปก่อน เพราะบอลยังไม่ออกเลี้ยวเข้ามานะครับผู้เล่นของทาง BG ก็ไล่ ลุม แน่ดึงบอล กลับมาเก็บได้เหมือนเดิมนะครับส่งกลับหลัง สารัตวิ่งตัดกลับมาใหม่ จักรพันธ์ สารัตก็ค่อยๆลำเลียงบอลขึ้นมานะไม่เร่งนะครับ อีฟาน เปิดข้ามฟากไป นะครับ บอลก็ไปเรื่อยๆถึงปฐมพล เกมก็ยังไม่ได้เร่งอะไรมากนะครับ คอสข้ามมาให้สันติภาพ จับบอล ครับ แม่จับ บอลกระเด็นออกไปเลย ลากมา สันติภาพลากมาแล้วลองยิงไกลเลยครับบอลก็ออกไปครับ ยังไม่เข้า ตีนนะอ้าวลูกนี้กองหลังทำอีฟานจับบอลหลุดฟิลิปเป้ตัดบอลได้ตัดบอลได้เนาะแม่ เลี้ยงจนออกหลังไปเลยนะครับแม่ฟิลิปเป้ลูกนี้ เสียราคาหมดเลยอุตส่าห์ อีฟาน เล่นพลาดแล้ว นะฮะ ขึ้นมาใหม่ตั้งบอลกันขึ้นมาใหม่ BG ตั้งบอลขึ้นมา ผ่านเข้ากลางให้ธีรศิลป์ธีรศิลป์ต้องลงมาล้วงลูกข้างล่างเลยครับ เปิดให้ทางศิโรจน์ศิโรจน์ลากไว้แม่โดนทำฟาวล์นะครับหลุดแล้ว ลงไปกิ้งหัวขมำเลยศิโรจน์เหมือนเดิมเลยฮะ ทางชินภัทรลีออกตัดฟาวล์ทันทีเลยนะครับคือไม่ให้ไป แม่ภาพช้าตัดกลับมานี่ขวางแบบเต็มๆไม่ต้องไป